จัดอันดับ ห้า ประเทศที่ไม่พึ่งพาสหรัฐอเมริกา อันดับหนึ่งอิหร่าน ประเทศที่โดนคว่ำบาตรยาวนาน แต่ยังยืนหยัดได้ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้ามีประเทศหนึ่งได้ถูกคว่ำบาตรยาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี จะอยู่รอดได้ยังไง ใช่แล้วครับ แอดกำลังจะพูดถึงอิหร่าน ประเทศที่ได้โดนคว่ำบาตรมายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี แต่ทว่าตอนนี้ได้กลายเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีทางทหารชั้นนำของตะวันออกกลาง ซึ่งอิหร่านนี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นตัวอย่างของประเทศที่ได้ถูกตัดออกจากระบบเศรษฐกิจโลกมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าได้ถูกคว่ำบาตรด้านน้ำมัน ระบบธนาคาร เทคโนโลยี และการเงินระหว่างประเทศอย่างหนัก แต่สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดเนี่ยครับก็คือ แทนที่ประเทศนี้เนี่ยครับจะล้มลง อิหร่านเนี่ยครับกลับยืนหยัดพัฒนาอุตสาหกรรมเป็นของตัวเองแบบ ดี ไอ วาย โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยครับก็มาจากทรัพยากรพลังงาน อิหร่านเนี่ยครับมีน้ำมัน และมีก๊าซธรรมชาติในระดับมหาศาล มันจึงทำให้รายได้ส่วนนี้นี่ครับมาสร้างโครงสร้างภายในประเทศ เช่น การเกษตร วิทยาศาสตร์ พลังงาน และเทคโนโลยีทางทหาร แต่ทว่าในด้านที่โดดเด่นมากที่สุดของอิหร่านเนี่ยครับก็คือ ด้านอุตสาหกรรม โดรน และขีปนาวุธ และหลายประเทศเนี่ยครับยังต้องซื้อจากตะวันตก แต่อิหร่านเนี่ยครับผลิตเอง และได้ส่งออกให้หลายภูมิภาค และนี่ก็คือภาพสะท้อนว่าประเทศที่ถูกกดดัน จนได้กลายเป็นประเทศที่พึ่งพาตนเองได้มากที่สุดในโลก แถมนอกจากนี้อิหร่านเนี่ยครับก็ยังสร้างพันธมิตรนอกตะวันตก เช่น จีน รัสเซีย อินเดีย ซึ่งช่วยให้เศรษฐกิจที่นี่เนี่ยครับหมุนต่อไปได้ และถึงแม้ว่าอิหร่านเนี่ยครับจะไม่สะดวกเท่ากับประเทศที่เปิด แต่ก็ยังมีระบบที่พออยู่รอด โดยเรื่องราวบทเรียนจากอิหร่านนี้นี่ครับการโดนบีบไม่ใช่จุดจบเสมอไป ถ้าประเทศนี่ครับมีทรัพยากรหลัก และมีความสามารถด้านเทคโนโลยีภายใน อุตสาหกรรมหลายอย่างจึงเกิดขึ้น เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องทำ เพราะฉะนั้นแล้วอิหร่านเนี่ยครับจึงสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งการไม่มีทางเลือกทำให้เราเนี่ยครับสร้างทางเลือกใหม่ของเราขึ้นมาเอง และในวันนี้อิหร่านเนี่ยครับจึงได้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่เข้มแข็งที่สุดประเทศหนึ่งในตะวันออกกลาง อันดับสอง คิวบา ประเทศเล็กๆ แต่มีสวัสดิการระดับโลก อยู่รอดได้ด้วยหมอไม่ใช่การท่องเที่ยว ถ้าหากคุณคิดว่าประเทศเล็กๆ ที่ได้ถูกคว่ำบาตรมานานมากกว่า หกสิบ ปี จะล้มลงไปนานแล้ว คิวบาเนี่ยครับคือข้อยกเว้นที่น่าสนใจที่สุด เพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าคิวบาเนี่ยครับเลือกสิ่งที่ประเทศอื่นมองข้าม และเปลี่ยนเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจ ซึ่งนั่นก็คือการศึกษาและการแพทย์ คิวบาเนี่ยครับโด่งดังเพราะการแพทย์ที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก แม้จะขาดอุปกรณ์ที่ทันสมัยหลายอย่าง แต่พื้นฐานความรู้และการฝึกฝนถือได้ว่าแข็งแรงระดับโลก มันจึงทำให้ประเทศนี้นี่ครับมีระบบสาธารณสุขที่คนทั่วไปเนี่ยครับเข้าถึงได้แบบฟรีๆและราคาถูกมาก แต่คำถามก็คือ และคิวบาเนี่ยครับอยู่ได้อย่างไรที่ได้โดนคว่ำบาตรมายาวนานมากกว่า หกสิบ ปี ซึ่งคำตอบเนี่ยครับก็คือ ส่งแพทย์ออกไปรักษาต่างประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งรายได้หลักของประเทศ แถมนอกจากนี้ก็ยังมีชื่อเสียงระดับนานาชาติ ในการช่วยเหลือประเทศที่กำลังพัฒนา เช่นในแอฟริกาและลาตินอเมริกา และอีกหนึ่งด้านนี่ครับก็คือ วัฒนธรรมอันโดดเด่น เมืองเก่ารถโบราณ และศิลปะ มันจึงทำให้คิวบานี่ครับมีภาพลักษณ์โรแมนติกในสายตานักเดินทาง แม้รายได้จากการท่องเที่ยวนี่ครับไม่มากเท่าประเทศอื่นๆ แต่ก็ยังดึงดูดผู้คนทั่วโลกได้แบบไม่ต้องพึ่งพาสหรัฐ มันจึงทำให้บทเรียนจากคิวบานี้นี่ครับได้แสดงให้เห็นว่าทรัพยากรของประเทศไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำมันหรือเทคโนโลยี บางครั้งความรู้และบุคลากรคือสินค้าที่มีมูลค่าสูงที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคิวบานี่ครับจึงได้พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้เงินจะสำคัญแต่คนสำคัญกว่าเสมอ อันดับ สาม รัสเซีย มหาอำนาจที่พึ่งพาตนเองด้วยพลังงานและอุตสาหกรรมหนัก รัสเซียเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่ได้ถูกผู้คนทั่วโลกจับตามองเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในด้านความมั่นคงหรือพลังงาน หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเราได้เห็นความชัดเจนว่ารัสเซียเนี่ยครับอยู่รอดภายใต้แรงกดดันจากนานาชาติได้อย่างไร โดยสิ่งแรกที่เราจะพูดถึงมากที่สุดเนี่ยครับก็คือพลังงาน รัสเซียเนี่ยครับเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกน้ำมันและก๊าซรายใหญ่ที่สุดของโลก พลังงานเหล่านี้แหละครับเป็นสินค้าที่ประเทศต่างๆเนี่ยครับต้องการ ดังนั้นแล้วแม้จะมีความขัดแย้งในเวทีโลก แต่รัสเซียเนี่ยครับก็ยังมีตลาดสำคัญ อย่างจีน อินเดีย และประเทศในเอเชียกลางที่รองรับต่อมาเนี่ยครับก็คือ อุตสาหกรรมทางทหารและอวกาศ รัสเซียเนี่ยครับมีกลุ่มวิศวกร สถาบันวิจัยที่สะสมมานานตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียต แถมนอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์หลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่เครื่องจรวด เครื่องบินขับไล่ ไปจนถึงระบบเรดาร์และยังเป็นที่ต้องการในหลาย ๆ ประเทศ ส่วนในเรื่องของด้านภูมิศาสตร์ รัสเซียนี่ครับมีพื้นที่ที่ใหญ่มาก ๆ จึงมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย ตั้งแต่ต้นไม้อัญมณี แร่หายาก ไปจนถึงพลังงานสำรองในระดับมหาศาล การมีทรัพยากรครับจึงทำให้รัสเซียไม่ต้องพึ่งพาอาศัยตลาดตะวันตก มากเท่ากับประเทศอื่นๆ ถ้าหากจะให้พูดง่ายๆเนี่ยครับก็คือรัสเซียเนี่ยครับพึ่งพาตนเอง ต้องอาศัยรากฐาน อุตสาหกรรมหนักธาตุเหล็ก พลังงาน การวิจัยและบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสูง ซึ่งมันเนี่ยครับใช้เวลาสะสมหลายสิบปี เพราะฉะนั้นแล้วรัสเซียเนี่ยครับอาจจะมีความท้าทายมากมาย แต่ก็ยังเป็นประเทศที่มีทรัพยากรและอุตสาหกรรมหนักเป็นของตัวเอง อันดับ สี่ ประเทศจีน คู่แข่งมหาอำนาจที่สร้าง supply chain เป็นของตัวเอง ประเทศจีนนั้นถูกยกให้เป็นหนึ่งในประเทศที่พึ่งพาสหรัฐน้อยลงทุกปี แต่สิ่งที่ทำให้จีนโดดเด่นจริง ๆ นั่นก็คือการสร้างเทคโนโลยีและห่วงโซ่อุปทานครบชุดภายในประเทศ ซึ่งจุดเด่นที่จีนมีเนี่ยครับมากที่สุดเนี่ยครับก็คือตลาดภายในที่มีขนาดมหาศาล ประชากรราว หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนช่วยให้ธุรกิจภายในเนี่ยครับเติบโต โดยไม่ต้องพึ่งพาตลาดต่างชาติทั้งหมด แถมนอกจากนี้จีนนี่ครับก็ยังสร้างระบบผลิตแบบครบวงจร ตั้งแต่โรงงานชิ้นส่วน โรงงานประกอบ การขนส่งโลจิสติก เทคโนโลยี ซอฟต์แวร์ แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเป็นของตัวเอง ที่นี่นี่ครับจึงทำให้จีนสามารถผลิตเทคโนโลยีได้หลายอย่างเช่น ห้าจี รถไฟฟ้าความเร็วสูง แผงโซลาร์เซลล์ ระบบไฟฟ้า เอ ไอ และชิปบางประเภท นอกจากนี้จีนนี่ครับก็ยังมีวิสัยทัศน์ระยะยาวผ่านนโยบายระดับชาติ ซึ่งมันเนี่ยครับก็จะช่วยผลักดันให้จีนเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของเอเชีย โดยเรื่องราวบทเรียนจากจีนนี้เนี่ยครับก็คือจีนนี่ครับมีตลาดขนาดใหญ่ และการลงทุนวิจัยอย่างต่อเนื่อง มันจึงทำให้ประเทศนี้นี่ครับได้สร้างเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากตะวันตกทั้งหมดนั่นเองครับอันดับ ห้า เกาหลีเหนือระบบปิดประเทศที่สุดในโลกแต่ยังคงอยู่ได้ และนี่ก็คือหนึ่งในประเทศที่ผู้คนพูดถึงมากที่สุดเมื่อมีคำถามว่าใครพึ่งพาสหรัฐน้อยที่สุดคำตอบก็คือเกาหลีเหนือ ซึ่งเกาหลีเหนือเองแหละครับเป็นประเทศที่มีระบบปิดประเทศที่สุด แต่ก็ยังคงอยู่ได้อย่างลึกลับ โดยภายในประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยครับจะมีระบบเศรษฐกิจแบบที่รัฐควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ แทบทุกอย่างอยู่ภายใต้การบริหารของรัฐ ตั้งแต่พลังงานเกษตรกรรม อุตสาหกรรม ไปจนถึงสื่อและข้อมูล แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้ประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยครับอยู่ได้นั่นก็คือ มันมีอยู่สามปัจจัยหลักครับหนึ่งนะครับก็คือการสนับสนุนจากจีนและรัสเซียในระดับจำกัด ทั้งอาหารเชื้อเพลิง และการค้าข้ามพรมแดน ส่วนข้อที่สองเนี่ยครับก็คือทรัพยากรพื้นฐานภายในประเทศ เช่นแร่เหล็กถ่านหิน ถิ่นทำเหมืองบางแห่ง และข้อที่สามเนี่ยครับก็คือโครงการพัฒนาขีปนาวุธ และนิวเคลียร์ ซึ่งทำให้เกาหลีเหนือเองเนี่ยครับสามารถสร้างอำนาจต่อรองทางการเมืองนานาชาติได้ และถึงแม้ว่าประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยครับจะเป็นประเทศที่ปิด แต่ระบบสังคมของเกาหลีเหนือเนี่ยครับมีความเข้มแข็งในแบบของตัวเอง ประชาชนเนี่ยครับถูกจำกัด โครงสร้างในการทำงานเนี่ยครับตามภาคส่วนที่รัฐกำหนดไว้ มันจึงทำให้ประเทศนี้เนี่ยครับเดินหน้าต่อไปได้ แม้ว่าจะถูกตัดออกจากตลาดโลกส่วนใหญ่ก็ตาม บทเรียนจากเกาหลีเหนือ ซึ่งการจัดการแบบรวมศูนย์นี้เนี่ยครับจะช่วยให้ประเทศควบคุมทรัพยากรภายในได้อย่างง่ายๆและถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โมเดลที่ประเทศเปิดเนี่ยครับใช้กันทั่วโลก แต่ก็ยังเป็นตัวอย่างสุดขั้วของการพึ่งพาตนเองทางการเมือง เพราะฉะนั้นแล้วเกาหลีเหนือเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีโลกภายนอกเข้าใจยากที่สุด แต่ก็คือหนึ่งในประเทศที่พึ่งพาสหรัฐน้อยที่สุดแบบแท้จริง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ ห้า อันดับประเทศที่แทบไม่พึ่งพาสหรัฐเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการเมืองหรือแม้แต่ความมั่นคง ซึ่งในแต่ละประเทศนี้นะครับก็ยังมีเส้นทางและกลยุทธ์เป็นของตัวเองในการยืนหยัดบนเวทีโลก และถ้าผู้ฟังนะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ